ครอบครัวเป็นสถาบันหลักและสถาบันแรกทางสังคมที่ทำหน้าที่สร้างสมาชิกใหม่ หล่อหลอมและเลี้ยงดูสมาชิกในครอบครัว ให้เติบโตเป็นคนที่ใช้ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ สามารถสร้างครอบครัวที่มีสุขภาวะที่ดีในสังคม
ในขณะเดียวกัน ครอบครัวก็ต้องเลี้ยงดูและขัดเกลาสมาชิกตามความคาดหวังของสังคม โดยหนึ่งในความคาดหวังนั้นมีมิติด้านเพศภาวะเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ก่อให้เกิดสภาพปัญหาความรุนแรงในครอบครัว การตั้งครรภ์วัยรุ่น การเกิดภาวะซึมเศร้า รวมถึงการใช้สารเสพติด
มิติด้านเพศภาวะ เป็นคำที่มีการพูดถึงอย่างหลากหลายในสังคม เราจำเป็นต้องเข้าใจว่า หนึ่ง เพศกำเนิด คือการแบ่งบุคคลออกเป็นเพศต่างๆ โดยยึดเอาลักษณะทางสรีระของอวัยวะเพศ และระบบสืบพันธุ์ตามที่บุคคลถือกำเนิดมาเป็นเกณฑ์
สอง เพศกำหนดหรือเพศภาวะ คือสภาวะที่สะท้อนความเป็นเพศหญิง เพศชาย และผู้หลากหลายทางเพศ โดยสังคมมักคาดหวังว่าบุคคลเพศหญิง เพศชาย และผู้หลากหลายทางเพศ ย่อมมีลักษณะของเพศภาวะแตกต่างกันไปตามที่สังคมกำหนด ข้อมูลจำนวนมากยืนยันว่า วิถีเพศภาวะมีผลสำคัญต่อสุขภาวะ ทั้งในระดับบุคคลและครอบครัว
ในระดับสากล เรื่องเพศภาวะได้ถูกกำหนดอยู่ในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนั้น เพศภาวะยังถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในปัจจัยทางสังคมกำหนดสุขภาพอีกด้วย จากการวิจัยของประเทศไทยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่า ประชากรไทยมีการสูญเสียจำนวนปีสุขภาพดีรวมกันถึง สิบห้าจุดสาม ล้านปี มีมูลค่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจสูงถึง เก้าแสนสามหมื่นห้าสิบสาม ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสอง ของ จี ดี พี ประเทศ สาเหตุหลักของการสูญเสียจำนวนปีแห่งการมีสุขภาพที่ดี เป็นส่วนหนึ่งมาจากเพศภาวะ
แม้ว่าการขยายตัวของแนวคิดด้านความเสมอภาคและเป็นธรรมทางเพศ ได้เปิดโอกาสให้เพศหญิงได้รับการศึกษาสูงขึ้น มีผู้หญิงครองโสดมากขึ้น และเข้ามามีส่วนร่วมทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองมากขึ้น ขณะเดียวกัน เพศชายเริ่มมีบทบาทในการเลี้ยงดูบุตรมากขึ้น ความเปลี่ยนแปลงบทบาทเหล่านี้ยังไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะอยู่ภายใต้แนวคิดความไม่เสมอภาคและไม่เป็นธรรมทางเพศ ครอบครัวส่วนใหญ่ยังคงคาดหวังให้ผู้หญิงดำรงบทบาทดั้งเดิม ส่วนเพศชายมีตำแหน่งทางการบริหารระดับสูงมากกว่าเพศหญิงและเพศหลากหลาย
ซึ่งการกำหนดว่าโลกนี้มีเพียงสองเพศ ทำให้ผู้หลากหลายทางเพศไม่มีที่ยืน ส่งผลกระทบต่อสุขภาวะและความสัมพันธ์ของครอบครัว อย่างไรก็ตาม ยังคงมีข้อจำกัดที่ยังไม่บรรลุการตระหนักถึงวิถีเพศภาวะ ดังนี้ หนึ่ง สังคมขาดความเข้าใจที่ถูกต้องเรื่องเพศภาวะ และผลกระทบต่อสุขภาวะ ทั้งในระดับบุคคลและครอบครัว
สอง ภาครัฐยังขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศและเพศภาวะ โดยเฉพาะเพศภาวะที่ส่งผลให้เกิดความไม่เสมอภาค ความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียมในมิติต่างๆ รวมถึงมิติด้านสุขภาวะ
สาม ข้อมูลองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ สวัสดิการสังคม และครอบครัวขาดความละเอียดอ่อนเรื่องเพศภาวะ ไม่มีการแบ่งแยกเพศอย่างครบถ้วน รวมถึงยังไม่ได้แยกประเภทครอบครัวที่เป็นปัจจุบัน
สี่ สื่อสาธารณะต่างๆ ผลิตซ้ำความไม่เท่าเทียมระหว่างหญิง ชาย และความหลากหลายทางเพศ และแสดงออกต่อการใช้อำนาจของเพศที่ได้เปรียบ กระทำต่อเพศที่เสียเปรียบ
ห้า ขาดการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง และขาดกฎหมายที่รับรองความเสมอภาค เป็นธรรม และเท่าเทียมสำหรับผู้หลากหลายทางเพศ จากข้อจำกัดดังกล่าว ทำให้สถาบันต่างๆ รวมถึงองค์กรทางสังคม ตระหนักรู้ว่าสังคมไทยยังมีความไม่เท่าเทียมทางเพศ จึงได้ดำเนินงานต่างๆ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ หรือขจัดการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม
เพื่อเสริมพลังทางบวกให้เกิดสุขภาวะของครอบครัว วิถีเพศภาวะ จึงเป็นเครื่องมือในการเสริมพลังทางบวก ให้เกิดสุขภาวะของครอบครัว สู่การสานใจ สานพลัง เพื่อเสริมพลังสุขภาวะ ให้เกิดขึ้นในครอบครัวคนไทย